สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องฝนตก ป๊อปปี้ ฝนตกพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงสาวบัวพาสิไปเยี่ยงอึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อแลงไปเยี่ยงอึ่งพี่น้องไปจับอึ่ง อึ่งออกแล้วมื้อแลงนี่ ใครเนี่ยแต่ซาโบเอาฝุ่นออกหน้าท่านเนาะพี่น้อง สั่นน่ะเปียกเบิดฝุ่น พาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าสิได้อึ่งอยู่บ่มื้อแลง อ่าพี่น้องมื้อตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วเฮาสิพากันไปจับอึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็สาวขายก็สาวบัวพาสาวบัวพาเสื่องหยังอะนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อ่าพี่น้องสาวบัวพาเสื่องกระสอบ
อันสิไปจับมือนำกันพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิได้จักโตมีแต่คนดุเคยไปหั่นนะ
ของบ่มี ก็เลยเอากระสอบ
จักสิได้จักโตพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสังเกตเบิ่งข่อยเด้อทั้งน้ำทั้งโคม
สิได้จักโตเด้
เสียงก็เขาสิเห็นก็คือกระสอบ
ไปไปพี่น้องไปจับอึ่งนำกัน
แตกมากัน
กินกล้วยพี่น้อง <laughs> ทั้งกินทั้งอย่าง
เมื่อมาที่ผัดคำเลยสี่โมงเลยนั่นวะรับรับบ่บ่สามนั่นไม่ลูกนะ บ่นอนแต่บันทึก
เอฟ ซี ซาโบ บอกว่าซาโบถ่ายคลิปบ่อยากยิ้มบันไดเนาะพี่น้อง มือนี้ยิ้ม <laughs> มือนี้ยิ้มเต็มที่
มีแต่ปาก
ซาโบเป็นคนยิ้มยากๆเด้อพี่น้องเลย เป็นคนบ่ค่อยมักยิ้มปานใด บ่มั่นใจในการยิ้ม <laughs> บ่มั่น <laughs> บ่มั่นใจในการยิ้มว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่าง ไปสิไปจับอึ่งพี่น้องจักสิได้จักโต กำลังออกจากบ้านพี่น้องเอ้ย
อันนี้แต่เสียงเขียนห้องมัน
ใช่แต่เก่าขำมาอึ่งมันคือ อึ่งอวกอึ่งอวกอยู่
มันคือมีแต่เสียงเขียนเถอะนะ มันคือได้เสียงเขียนเองห้อง
พี่น้องสาวข่ายนะ นอนเว้นพี่น้องเอ้ยพ้นตกผ้าห้องแตกตึมๆก็ว่าผ้าบ่ห้อง โพดโพ สงสัยหูก็คือสิรับน้ำกันกับคน
เอ้าไม่ลืมผมเอา
คนก็นอนรับหูก็คือสินอนรับ
แค่หัวแค่มันกันแล้ว
อืมใช้อยู่วางได้
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
คือมาโอดโอดอยู่แถวนี้ เห็นบ่
โอ้โอ้ดูในใจห้องนี้จะถามเลย
นั่งหกหมกอยู่บ่จ๊ะ
บ้านออกจะห้องจะคง อยู่ใส่
คือดังโอดโอดอยู่ หาเห็นบ่ เบิ่งดูในหูนี่ในคุ้มนี่ เคลียร์ไหมเคลียร์มึงดู
เจอในคุมบ่เฮ้ย
มันคือโอดโอดอยู่ตรงใดนี่ แม่นบ่
นี่นะวางในคุมนี่ มันหอม
สู้จักตาอึ่งอยู่
โอ้ยเฮียงปั๊มเห็นเขาโตมันผุด มันหักลี่แดง
ไปไป ว่ามันก็สั่ง ตอนนี้ก็หอดหวยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาย่างหอดหวยแล้วพี่น้อง
มือหัว
มืด
โอ้ยไผ่
ได้ยินเสียงอึ่งห้องเลยอึ้งอึ้งอยู่ทางผม
อืมอืมอืมในแท้มันหอกอืมอืมจะเถื่อปะ
บ่ได้กบก็ยังเอาเขียดโมกเขียดหน้านี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องเขียดหน้า โอ้ยไม่ไหวค่ะป่ะ
เรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องเสือขายไปเห็นเขียด
เสาข่ายไปเห็นเขียดข้าค่ำพี่น้องเอ้ย
เขียดข้ามเสือขายนะ พ่อแม่พี่น้องเลย
นี่นะเขียดข้าค่ำ
เขานั่นมานะเขานั่นมาล้างเขาเขาหุงอยู่เขาว่า เสือขายนะยังหาจนตาตี
ว่าเราว่าหาหอมน้องยังบ่เห็นว่า
อืมหอบน้องเลย
มาเบิ่งเขียดพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ เป็นได
บืนกับขาตากแห้ง
จะเขียดจังได้กิน อ้าว
บืนขาตากแห้ง
โอ้ยคันบ่นี่ก็บ่ขาเพราะมันแล้วไว้ปิ้งกินแต่ละมื้อ
เอาไปถอกใส่กันนะครับ
ก็ต้มให้พอกิน
เอามาถอกแน่สิล้างมือนี่
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขออำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะ สาวพาก็กำลัง ล้างมือพี่น้อง
ย่างอึ่งคิด
ย่างอึ่งพี่น้องได้อึ่งตัวเดียวกะ
หักย่างอึ่งเต็มมือ
ย่างอึ่งเต็มมือคือเพิ่นได้ลายนี่บ่
อืม
โอ้ย เมื่อย บ่สมไปกับบ่สมเมื่อยเลยได้บ่สมเมื่อยแล้วก็บ่คุ้ม ย่างจนตีนสิโพงล่ะ ถืออีบุตรไป
ป้านะเขาจะสั่งแหบให้หาขายบ่ โอ้ยสาวบุพากันยอมเพะ
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ดีพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย